มาเดิน แหล่ง yaowaraj แหล่งที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็โด่งดัง ไปทั่วโลกด้วยซ้ำ ศูนย์กลางของอะไรอะ yaowaraj มันทุกอย่างเลยนะ เรื่องอาหารการกิน วันนี้ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าจะมา ซื้อพวก ของจีนๆทั้งหลายค่ะ ทั้ง พวกอาหารแห้ง มันถูกด้วย แหล่งนี้ ดูสิ ร้านทองเนี่ยเพียบเลย แหล่งเราจะทราบว่า เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีก็ดูที่ร้านทอง เนี่ย นี่พอดียืนอยู่ตรงหน้า แบงก์กรุงไทย แบงก์ออมสิน อะไรอะไรก็เจ้าต้องโชว์ว่าเจ้าแรกใน yaowaraj ทองมากที่สุด อาหารก็เบอร์หนึ่ง ผู้คนก็ขวักไขว่อ่ะ เดินนะเรียกว่ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็ หลง เพราะจำกันไม่ได้มัน ซอยมันยิบเลย เรียกว่าละลานตาละลานตา เป็นศูนย์แห่งการท่องเที่ยวด้วยนะ แล้วก็มันมี ศูนย์ที่ พาเที่ยวที่ต่างๆก็มาจองกันที่นี่ได้ ร้านใดๆที่ จำเป็นทั้งหลายก็ มาอยู่ใน yaowaraj ทั้งหมด นะ ใครพูดภาษาจีนได้ ก็จะได้เปรียบ โอเค นี่ มาแล้วเรียบร้อยแล้ว